ต้องค่อยๆไปครับ ดูครับกระบะโยกเลยครับ นี่ครับ หมดแรงครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Don model นะครับ วันนี้เรามาดูเจ้าอีแตนนะครับ มาขนไม้นะครับ ขนไม้จะเอาไปส่งนะครับ เอาไปขายนะครับ ดูดิว่าจะออกจากพื้นที่สวนได้ไหมนะครับ แบกน้ำหนักนี่เยอะเลยนะครับ ติดตามชมได้เลยครับผม ที่บีบแต่ที่นึงครับ นะครับผมสามชาไปทีนึง นี่มีสามชาด้วยครับ โอ้ย อู้ ไปแล้วครับ ต้องค่อยๆไปครับ ดูครับกระบะโยกเลยครับ นี่ครับ หมดแรงครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ รถโยกกันไปเลยครับ ไปแล้วครับ โอ้โห นะครับ จะมาถึงลานแล้วนะครับ เนี่ยจะมาลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะม้วนรถออกนะครับ ไฟท้ายหักครับท่านผู้ชม นะครับ คนลานบอกว่าต้องถอยรถไปลง ตรงนี้นิดนึงครับ นี่ครับลงตรงนี้ครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ Don model นะครับขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Don model ด้วยในการทำคลิปนะครับ ก็จะมาพามาดูรอบตัวรถนะครับ นะครับ <coughs> ขนไม้นะครับน้ำหนักเยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ Don model นะครับฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ